พอไป ทำงานที่อลาสก้า ซัมเมอร์ที่สอง มันเจ็บปวด ที่สุด เรื่องอะไร ตามมารับฟังค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปก่อนหน้านั้นได้ทำ เรื่องราวเกี่ยวกับการไปทำงานที่อลาสก้าครั้งแรกซัมเมอร์แรก และคลิปนี้มาฟังกันต่อ ด้วยเรื่องของการไปทำงานที่อลาสก้าเช่นเดิมค่ะอลาสก้า เป็น รัฐที่มีความสวยงาม และเป็นรัฐที่หนาวจัด ในช่วงฤดูหนาวค่ะ หลายๆคนจะคิดว่าอลาสก้า หนาวจัด ตลอดทั้งปี จริงๆแล้วอลาสก้า เป็นรัฐที่ มีความสวยงาม ในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อนด้วยค่ะ ในช่วงฤดูร้อน เป็นช่วงที่อลาสก้าสวยงามมากที่สุด นั่นก็เพราะว่ามีใบไม้เปลี่ยนสี มีดอกไม้เยอะแยะมากมาย และมีผู้คนไปเที่ยวเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันค่ะ อลาสก้าในช่วงฤดูร้อนก็ จะมีอากาศเหมือนกับรัฐอื่นๆ ก็คือช่วงฤดูร้อนของอลาสก้าก็จะร้อนเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ และบางปีก็จะ ฝนเยอะค่ะ นี่คืออลาสก้า แต่ที่บอกว่า เจ็บปวดที่สุด ก็คือ ในการที่ป้านิตได้ไปทำงาน ในรอบที่สองนี้ มันไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือเกี่ยวกับคุณลุงนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลย แต่เรื่องราว มันเกิดขึ้น นั่นก็เพราะว่า ป้านิตได้ไปเจอน้องคนไทยอีกคนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่ซัมเมอร์แรกแล้วแหละนะคะ น้องเขาเป็นคนดีมากเลยนะคะ แล้ว พอเรารู้จักกันแล้วเนาะเราก็ไปเที่ยวด้วยกันนั่งรถไปโน่นไปนี่ด้วยกัน ก็ทำให้เกิดความผูกพันนะคะ เกิดความรัก ป้านิดกับน้องคนไทยคนนี้ สามีเขาจะมี rafting ก็คือไอ้ที่เขาล่องเรือไปในแม่น้ำลึกๆกันนะคะ แล้วน้องเขาสามีน้องเขาก็มี cabin ที่เป็นที่พักด้วยนะคะ ส่วนตัวน้องเขาก็จะทำงานตรงนั้น นะคะ และ ตัวของป้านิดเองเนี่ยไม่ได้ไปทำงานกับน้องคนนี้นะคะป้านิดไปทำงานกับน้องอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะป้านิดก็ไปทำงานกับน้องคนนี้ตามปกติ แต่เมื่องานของป้านิดเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆเย็นๆ ช่วงบ่ายๆเย็นๆเราก็จะ ไปหาเที่ยวกันค่ะ ไปนั่งรถเที่ยวบ้าง ไปหาเก็บ ผลไม้ป่ากันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอรี่ไม่ว่าจะเป็น แครนเบอรี่นะคะ เราก็ไปหาเก็บบางทีก็เจอรอยเท้าหมีด้วยนะคะ รอยเท้าหมีมันจะโอ้ย ถ้าน้องเขาบอกว่าเนี่ยป้านิด มีรอยเท้าหมีด้วยนะว่างั้นนะคะ แต่เขาจะรู้เวลาที่หมีมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไร มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พอดีสามีน้องเขาเนี่ยมี รถดำที่ขนดินนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งก็ขนดินขับรถขนดินให้กับสามีของน้องเขาแหละนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ป้านิดก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่เขาก็ทักทาย และ ดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรนะคะป้านิดก็ทักทายเขาไปตามปกติ แต่พอวันหลังที่ ป้านิดกับน้องคนนี้ไปเก็บ แครนเบอรี่ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถผ่านมา แล้วเขาก็จอด ทักทายเหมือนเดิม พอเขาผ่านไป น้องคนนี้ บอกกับป้านิดว่า ป้านิด ป้านิดรู้ไหมว่า ไอ้ผู้ชายคนนี้แหละ มัน ถามหนูว่า ป้านิด เป็นหมอนวดไหม ซึ่ง ป้านิดได้ยินคำนี้จากน้องเขาเล่าให้ฟังป้านิดก็บอกว่า ป้านิด ไม่ใช่หมอนวด ป้านิดมาทำงาน และมาเที่ยวมาหาน้องที่รู้จักกัน น้องเขาก็ยังเล่าต่อให้ฟังอีกว่า ผู้ชายคนนี้ เขา เคย เจอผู้หญิงไทย แล้วก็ นวด และนาบ อันนี้ พอป้านิดได้ยิน มันทำให้ป้านิดเนี่ยเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะคะนี่เขาดูถูกผู้หญิงไทยถึงขนาดนี้เลยเหรอ ผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคน ป้านิดยืนยัน ด้วยเกียรติของป้านิดเอง คือพอได้ยินแล้วนี่โอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวคราวหน้าป้านิดจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งที่ป้านิดประสบมาตั้งแต่ ครั้งแรกที่มาอยู่อเมริกาชอบคลิปนี้
หากเพื่อนๆ
ป้านิด ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะหากมีความ คิดเห็นประการใดแล้วก็อย่าลืมเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมป้านิดฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บาย